สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด จี๊ดทุกดอก ส.ศิวรักษ์โผล่ม็อบราษฎร ไล่บิ๊กตู่ยุติใช้มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง แรมโบ้ทนไม่ได้ บิ๊กเซอร์ไพรส์ ส.ศิวรักษ์โผล่เวทีม็อบราษฎร ไล่ส่งบิ๊กตู่ จี้หยุดใช้มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง กับผู้ชุมนุม อ้างเป็นการทำร้ายสถาบัน ไม่ทำตามกระแสพระราชดำรัสที่บริเวณด้านหน้าธนาคารไทยพาณิชย์ นายสุลักษณ์ ศิวรักษ์ หรือเจ้าของนามปากกา ส.ศิวรักษ์ นักคิด นักเขียน ขึ้นกล่าวปราศัยในการชุมนุมใหญ่ หน้าธนาคารไทยพาณิชย์ สำนักงานใหญ่ ว่าตนจะพูดประเด็นเดียว ประเด็นนี้จะแทงพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม นายสุลักษณ์กล่าวว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่แล้ว มีพระราชกระแสว่าใครนำมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง มาใช้ เป็นการทำลายพระองค์ท่าน และเป็นการกระทำ ทำให้สถาบันกษัตริย์เสื่อมโทรม ซึ่งเป็นพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า แต่พลเอกประยุทธ์อ้างว่าจงรักภักดี แล้วทำไมไม่ทำตามกระแสพระราชดำรัส นายสุลักษณ์กล่าว นอกจากนี้ในหลวงองค์ปัจจุบันตอนเสวยราชสมบัติทรงมีพระราชหัตถ์ถึงอัยการสูงสุด ประธานศาลฎีกาให้ยุติมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ตอนนี้พลเอกประยุทธ์กลับเอามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง มาใช้ เป็นการขัดพระราชโองการ เป็นการทำลายล้างสถาบันกษัตริย์ เป็นการรังแกพระเจ้าแผ่นดิน เพราะฉะนั้นประเด็นนี้ประเด็นเดียวที่เราจะต้องร่วมกันที่พลเอกประยุทธ์ออกไป ออกไปด้วยความเคารพให้ออกพ้นอำนาจรัฐบาลให้ได้ เพราะทำสิ่งที่ขัดพระราชกฤษฎีการัชกาลที่เก้าและรัชกาลที่สิบ ด้านแรมโบ้สวนส.ศิวรักษ์เข้าร่วมชุมนุมเป็นการให้ท้าย กลุ่มผู้ชุมนุมจาบจ้วงสถาบัน ถามกลับตั้งแต่หนุ่มจนแก่ทำประโยชน์อะไรให้ประเทศบ้าง คอยแต่จะก้าวล่วงสถาบัน เปรียบเหมือนยาหมดอายุ ใกล้ลงโลกยังไร้จิตสำนึก นายสุพร อัฏฐาวงศ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรี กล่าวถึงกรณีส.ศิวรักษ์ร่วมการชุมนุมกลุ่มผู้ชุมนุม และปราศัยถึงการที่นายกนำมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง มาใช้ เป็นการขัดพระราชโองการ ว่าเป็นการกล่าวหาใส่ร้ายนายกที่บิดเบือนมาก ตนกำลังให้ฝ่ายกฎหมายถอดคำปราศัยที่นายสุลักษณ์โจมตีนายกรัฐมนตรีเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมาย นายสุพรกล่าวว่าขอย้ำว่าที่นายกนำมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง มาใช้ถือว่าได้ทำตามกฎหมายที่นำใช้กับผู้ชุมนุมที่มีพฤติกรรมจาบจ้วงสถาบันซึ่งนายสุลักษณ์ก็ย่อมรู้ดีแก่ใจอยู่แล้วว่ากลุ่มผู้ชุมนุมก้าวร้าวจาบจ้วงบิดเบือนใส่ร้ายสถาบันและองค์ในหลวงให้เกิดความเสียหายอย่างไรบ้างพร้อมกับยืนยันว่านายกเป็นผู้ที่มีความจงรักภักดีอย่างมากไม่เคยขัดพระราชโองการและมาตราหนึ่งหนึ่งสองยังมีไว้ใช้กับคนที่บิดเบือนก้าวล่วงพระราชวงศ์คนเหล่านี้สมควรต้องได้รับโทษให้สาสมแก่ใจและถือว่าเป็นคนสิ้นคิดและหนักแผ่นดินจริง นายสุพรกล่าวว่านายสุลักษณ์อย่าตีมึนกับพฤติกรรมของกลุ่มผู้ชุมนุมที่เกิดขึ้นและควรยอมรับกฎหมายที่มีอยู่นอกจากนี้ยังมองว่านายสุลักษณ์เป็นผู้อาวุโสมากแล้วแทนที่จะออกมาห้ามปรามแกนนำกลุ่มผู้ชุมนุมและไม่ควรเข้าร่วมชุมนุมกับกลุ่มราษฎรแต่ยังไปเติมเชื้อไฟให้ปะทุมากขึ้นอีกและยังให้ท้ายคนล้มเจ้าจาบจ้วงสถาบันก้าวร้าวใส่ร้ายต่อสถาบันและยังมากล่าวหาโจมตีนายกรัฐมนตรีให้เกิดความเสียหายเช่นนี้คงไม่สามารถจะปล่อยให้เกิดขึ้นได้อีกต่อไปตนยืนยันว่าจะต้องดำเนินคดีตามกฎหมายให้เด็ดขาด ส.ศิวรักษ์เปรียบเหมือนตะวันใกล้ตกดินไม่ควรออกมาสร้างความวุ่นวายให้บ้านเมืองถามว่าตั้งแต่หนุ่มจนแก่ทำประโยชน์อะไรให้กับประเทศชาติบ้างมีแต่คอยจาบจ้วงก้าวล่วงสถาบันมาโดยตลอดคนประเภทนี้ไปอยู่ที่ไหนก็หนักแผ่นดินมีชีวิตอยู่ทุกวันนี้มีแต่คิดร้ายต่อสถาบันโดยไม่กลัวขี้กลากกินหัวตายไปก็ตกนรกกระทะทองแดงเพราะไม่สำนึกต่อคุณแผ่นดินและพระบารมีบูรพกษัตริย์ไทยคนที่ปกป้องแผ่นดินให้มีแผ่นดินอยู่อาศัยจนนายสุลักษณ์ได้ดำรงชีวิตตั้งแต่เด็กจนแก่เฒ่ามาจนเกือบใกล้ลงลงอยู่แล้วยังไร้จิตสำนึกอีกคนแบบนี้เปรียบเหมือนภาษิตแก่เพราะอยู่นานไม่มีประโยชน์ต่อแผ่นดินเลยสักนิดเปรียบเสมือนยาหมดอายุไม่ควรให้ค่าและส.ศิวรักษ์ก็มีอายุมากแล้วควรเอาเวลาไปเลี้ยงหลานหรือเข้าวัดทำบุญมากกว่าจะได้ไถ่บาปที่คิดร้ายต่อสถาบันมาตลอดทั้งชีวิตและไม่ควรออกมาเคลื่อนไหวสร้างความวุ่นวายให้บ้านเมืองอีกต่อไป นายสุพรกล่าว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากแนวหน้า อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆจะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ดขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ